สนับสนุนวงการมวยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นี่มีท่านนายกสมาคมกีฬามวยไทยก็คือท่านสุวิทย์ฮัมดาลีนะคุณแก่ทรหัส
ครับผมมีเวทีประจำเลยครับเกียรติเจริญชัยอยู่ที่ละงูเหมือนจังหวัดสตูลเอ้าโอ้โหยก3บุกหนักแล้วเพชรชัยโยทีมงานใต้เพชรบุรีสั่งลุยคิดไว้ทำโอ้โดนศอกตั้งกระแทกออกไป แม่จังหวะนี้พอดีเหมาะเจาะเลยคุณป๋องวิ่งเข้ามาชนศอกพอดี เดี๋ยววิ่งมาชนแบบไหนเดี๋ยวมีภาพช้าชมแต่ว่าโอ้เลือดอาบเลยครับ
ค่อนข้างกระฉูดเลยนะครับ เหมือนท่อประปาแตกเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับคุณหมอคณิตวงศ์สุรี ขึ้นไปดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหเนี่ยครับคือด้วย ความเป็นวัยว้าวุ่นเหรอนะครับ เนี่ยครับมันก็เลยอาจจะสุ่มเสี่ยงหน่อยครับ จะเล่นงานเขาแต่สุดท้ายโดนดักด้วยศอกทั้งศอกซ้ายศอกขวาเลยนะครับ แล้วก็แตกเลือดอาบแพ้น็อกไปครับนี่โชว์ให้ดูซะเลยครับเพชรฟูจิศอกซ้ายครับ
จบเพียงแค่ยก3เลยครับโดยเพลงศอกด้วยศิลปะศอกครับศิลปะมวยไทย ติดตามผลงานนี่ครับเพชรฟูจินายกสร้อยเวียงยองลำพูน
เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันหน่อยครับจังหวะที่เข้าหลวมไปหน่อยครับศอกซ้ายไปก่อนครับ ศอกซ้ายแล้วนะ เอาศอกขวาอีกหนึ่งครับหงายท้องปางงาลงไปครับ เนี่ยครับจังหวะแรกครับศอกซ้ายครับแล้วก็มาอีกทีนี่ก็ เป็นศอกขวาครับแหม เรียกว่าผ่าแสกหน้าไปเลยครับแล้วก็เลือดไหลกระฉูดเลยครับไพ่น็อกไปในยกนี้เลยครับ เนี่ยครับศอกขวาครับ หงายท้องไปครับ